ฮัลโหล มาแล้วครับ มาแล้วครับทุกคนวันนี้เราจะได้คุยกับ มีใครบ้างมีหญิงนะครับ มีน้องหญิงมีน้อง น้องครีมแล้วก็น้องมิ้นนะครับสามคนอย่างที่ได้เห็นในโปสเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้แหมสดๆร้อนๆเลยนะครับโอลิมปิกโตเกียว ทุกคนได้ดูกันเนาะแล้วก็ได้ชื่นชม ต้องต้องใช้คำว่าได้ได้เห็นศักยภาพของนักกีฬา ทีมชาติไทยนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งนี้ประเทศไทยเราคว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดง และแน่นอนครับ อย่างที่วู้ดดี้บอกแขกรับเชิญของเราในวันนี้ พวกเธอเป็นสามนักกีฬาสาวจากสามประเภทกีฬาที่ อืมล้วนแล้วแต่โดดเด่น จริงๆทั้งหน้าตาและก็ความสามารถต้อนรับเลยดีกว่านะครับ คนแรกครับน้องหญิงนะครับ สุธาสินีนะครับ นักกีฬาเทเบิลเทนนิส คนที่สองน้องครีมนะครับ บุศนันทน์นะครับ นักแบดมินตันทีมชาติไทย และน้องมิ้นนะครับอริณัฐานะครับ นักกีฬาขี่ม้า so WoodyLive สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีครับ นี่อยู่ที่โรงแรมกันเนาะเพราะตอนนี้กักตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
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 ใช่ไหมครับ พี่จะถามคำถามที่สำคัญที่สุดวันนี้ ระหว่างอาหารโรงแรมกับอาหารที่ญี่ปุ่น ที่ไหนอร่อยกว่ากันครับ
อู้ยากเลยอะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นว่าเราได้ข่าวเราได้ข่าวเรื่องอาหารที่ญี่ปุ่นว่ามันเด็ดมากว่ามันอร่อยมาก แต่กลับมาครั้งนี้กักตัวแล้วได้กินอาหารไทยหายคิดถึงหรือยังอ่ะถามหญิงก่อนได้กินอาหารไทยหรือยังฮะ
ก็ได้กินแล้วค่ะ ก็ที่อาหารโรงแรมก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มี คนทางบ้านส่งมาให้ทานด้วยค่ะ ก็ได้กินส้มตำแล้วค่ะ
Okay.
เย่ ที่นู่นเขาไม่มีส้มตำให้กินเหรอครับ หญิงที่ที่ที่โตเกียว
อ่า อืมไม่มีค่ะ แต่ว่าก็มีของอาหารสถานทูตของทางสถานสถานทูตไทยค่ะ
ไม่มี
ก็มีอาหารไทยให้นักกีฬากิน
ครับ
เป็นวันละมื้อค่ะ
นะครับ ครับมิ้นครับได้กินเมนูที่อยากกินหรือยังครับวันนี้
จริงได้ได้ทานแล้วค่ะ ได้ทานได้ทานซูชิค่ะ
นะ
ได้ทานส้มตำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีเลยครับ แล้วน้องครีมนะครับ มีเมนูไทยที่แบบอยากกินมากๆแล้วสุดท้ายได้กินหรือยังครับตอนนี้
ก็ตอนมาถึงค่ะก็แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีค่ะส่งซีฟู้ดมาให้กินค่ะก็แบบว่าได้แซ่บกันไปแล้วนิดนึงแต่ว่าที่อยากกินมากๆคืออยากกินปลาร้าค่ะ <laughs> แต่ว่าทางโรงแรมไม่อนุญาตให้เอาเข้า <laughs> ห้ามของดิบ ของดองอย่างเงี้ยค่ะ
ครีมเหลืออีกกี่วันเนี่ยกว่าจะได้ออกมา
ของคิมได้ออกวันที่สิบห้าของคิมได้ออกวันที่สิบห้าค่ะ
ครีมเหลือกี่วันครับ แล้วครับ แล้วของหญิงล่ะครับ
หญิงออกวันที่ สิบสอง ค่ะ วัน สิบสอง
มิ้นท์ล่ะครับ
แปดค่ะ ยังเหลือเวลา
สิบแปด
โอ้
ให้ส่ง
<chuckles>
หญิงครับครั้งที่แล้วหญิงก็ไปรีโอนะครับ มันต่างกันไหมฮะรีโอกับโตเกียวเนี่ยหญิงเล่าให้ฟังสิครับ
ก็ถ้าพูดถึงสนามแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะต่างนะคะ เพราะว่าที่ริโออ่ะผู้คนก็สามารถเข้าไปชมการแข่งขันได้ ก็มีคนชมกันเยอะมากแล้วก็เสียงดังมากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแตกต่างจากที่ญี่ปุ่น
ครับ
เพราะว่ามีสถานการณ์โควิดเข้ามา ก็เขาก็มีมาตรการคนดูไม่สามารถเข้าไปชมการแข่งขันได้ค่ะ ก็เงียบเหงานิดนึงค่ะ แต่ว่า อ่า เราก็มีความตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมค่ะ <chuckles>
เออพี่พี่เข้าใจว่าถ้าไม่มีคนดูมีแต่สื่อมีแต่กรรมการเนี่ยมันไม่น่าจะตื่นเต้นนะหญิงมันตื่นเต้นอะไรหญิงหรือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม เป็นเรื่องปกติของนักกีฬามากกว่าค่ะ ที่แบบ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับหญิงอะ ตื่นเต้นทุกแมตช์ที่ลงแข่งขันเลยค่ะ
เออแต่พอพอเริ่ม
ใช่
พอเริ่มเล่นแล้วไปสักพักหนึ่งพอมันวอร์มแล้ว หายตื่นเต้นไหมครับ
หายตื่นเต้นค่ะ พอเราได้ ได้วอร์ม ได้จับจังหวะการตีของคู่แข่งแล้วอะ มันความตื่นเต้นก็เริ่มหายไป วิธีการ วิธีการแข่ง ก็เริ่ม ก็เริ่มกลับมาอยู่ในเกมโฟกัสกับเกมมากกว่าค่ะ
นะครับพี่พี่ทราบมาว่าสำหรับหญิงเองเนี่ยน้องหญิงเนี่ยขอที่บ้านเลิกเรียน เพื่อมาเอาดีทางด้านปิงปองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เหมือนตัดสินใจออกมาเรียนนอกระบบค่ะ เหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้เลิกเรียนไปเลย
ครับ
ออกมาเรียนนอกระบบเพื่อ เพื่อเราจะได้มี ยังไงอะ มีเวลาฝึกซ้อมมากขึ้น เพราะหญิงก็ ก็ชอบในกีฬาปิงปอง เพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เยอะแยะเลยค่ะ
ชอบชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับปิงปองครับ
อืม มัน มันเร็วค่ะ แล้วแบบว่ามันมีความท้าทาย ท้าทายมากเลย เพราะว่ามันมีความหมุนของลูกเนี่ย มันมีตั้งหลายแบบ หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็มี backspin side spin อะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทำให้เราแบบต้องคิดตลอดเวลา
เออ
เพราะมันเป็น ผมคิดว่ามันเป็นกีฬาที่ ที่ ที่ยากนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถ มันตีได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
วางแผนสำหรับปารีสหรือยังครับหญิง
วางเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่จะแข่งขันริโอด้วย <chuckles> ก่อนที่ ก่อนที่จะแข่งขันที่โอลิมปิกที่โตเกียวด้วยค่ะ
<laughs> โตเกียว อ๋อ
วางแผน
วางไว้แล้ว
ไว้ก่อนเลยค่ะ <chuckles>
เราจะพูดกันเสมอตามที่แล้วคราวที่แล้วคุยกับมิ้นท์นะว่า ภาพสำหรับพวกเรานักกีฬาเนี่ยภาพมันต้องชัดมาก ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางส่วนเวลาเวลาไปลงสนามจริงๆอะไรที่จะเกิดก็ให้มันเกิดแต่ไอ้ภาพแห่งความสำเร็จมันจิตใจ mindset มันต้องมันต้องค่อนข้างที่จะชัดมากของมิ้นท์ละกันภาพก็ต้องชัดมากว่ามันจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่วันแรกที่ลงอ่ะ มันไม่น่าจะเป็นภาพที่เราคิดไว้ในหัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่ามามิ้นท์ในวันแรกเป็นมาเขาไม่ค่อยเก่งในในในวันแรกอยู่แล้วค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะวันที่สองกับวันที่สามเขาค่อนข้างแข็งมาก ซึ่งเขาสามารถยืนสกอร์
เออ
วันแรกได้ ต่อให้วันแรกไม่สูงมาก แต่ถ้าเขาสามารถไม่เสียสกอร์เพิ่มอะค่ะ เขาก็จะจบประมาณ
ครับ
top ยี่สิบ top ยี่สิบแรกตัวแรกเนี่ยค่ะ
อยากให้มิ้นอะไรนะครับ
เป็นมินว่า เป็นมินว่าเป็น tactic ของคนละม้าแต่ละคู่ที่ที่จะต่างกันในการ
อืมอืม
การ
มิ้นมิ้นเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าว่าเหตุการณ์ที่ที่ที่เราเจอเนาะที่ญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมิ้นต้องเป็นคนแรกใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นคนแรกที่จะลงสนามหรือเปล่าครับตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูว่าทีมไทยจับได้เป็นทีมแรกด้วย คือคนการแข่งขันเวลามินเชื่อว่าแบบคงไม่มีใครอยากเป็นเป็นคนแรกอยู่แล้วค่ะ
เออ
เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเปรียบ วันแรกอาจจะไม่เสียเปรียบ แต่วันที่วันที่สองวันที่สามเสียเปรียบแน่ๆ เพราะว่าเราจะไม่เห็นคอร์สก่อนเลยว่ามันเป็นยังไง เราจะขี่ด้วยการการเดา
ขี่ด้วยการเดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเราจะต้องเดินดูคอร์สแล้วเราก็เหมือนกับเราต้องคิดว่าเรากับม้าเราน่าจะเป็นขี่ประมาณไหน ควรจะกี่ระยะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการที่เราเดากับการเราดูคนอื่นเขาขี่จริงๆ มันอาจจะเราคิดอาจจะคิดว่ายาก แต่จริงๆอาจจะไม่ยาก ส่วนบางอย่างที่เราคิดว่าง่าย อาจจะต้องเพิ่มการระมัดระวังมากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่การที่เราไปเป็นคนแรกคือเราไม่เห็นอะไรเลย คือเราต้องเราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีแล้วแหละอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจทำสุดๆจริงๆ การขนย้ายม้าไปที่นู่นเนี่ยพี่อยากรู้นะเพราะพี่รู้ว่าค่าตั๋วของ business ของ first ของ economy พี่รู้ไงแต่ม้าเนี่ยมันมันมันแพงไหมอะมิ้น
ไม่เอ่อแล้วแต่แล้วแต่ destination ก็เหมือนซื้อตั๋วเครื่องบินคนเลยนะคะ ม้าก็จริงๆแล้วก็มีสามระดับเหมือนกันแหละ economy business first ม้าจะเดินทางในกล่อง กล่องนึงจะใส่ economy จะใส่ได้สามตัว business ก็สองตัว
อ่ะ
มีพื้นที่ให้ม้าขยับมากขึ้น ส่วน first class ก็กล่องละตัว แต่ว่าการที่มาโอลิมปิกม้าแต่ละตัวมันเป็นม้าชั้นนำของโลกแล้วค่ะ เขาให้เดินทางเป็น business กับ first คือกล่องละสองตัว แล้วก็กล่องละตัวค่ะ
ว้าวเพิ่งรู้ว่าม้ามี first class ด้วยแล้ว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  cost ก็คือเท่ากับคนเลยเหรอครับค่าใช้จ่าย
คอสแล้วแล้วแต่แล้วแต่ destination ค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ
อืม
คือมันจะเป็นเหมือนบริษัทนำส่งก็เท่ากับเขาจะจัดการทั้งเอกสารการเดินทางแล้วของม้าจากที่กักกันถึงขึ้นเครื่องบิน ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่า handling บนเครื่องบิน คือมันจะไม่ใช่แค่แค่ค่าค่าตั๋วเครื่องบินเหมือนคนเนี้ยค่ะ
เออก็กำลังจะถามว่าที่บ้านไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็
นะครับที่บ้านไปด้วย
คุณแม่ก็ให้กำลังใจตลอด คุณพ่อก็ให้กำลังใจตลอด คือ คือเราเราซ้อมมาเป็นปีๆแล้วค่ะ แล้วก็ เพื่อการแข่งขันแค่ไม่กี่นาทีนี้เอง คือมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องเสียดายแล้วก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำใจไว้เผื่อถ้าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราก็จะรับมันได้ แล้วเราก็จะแฮปปี้กับวันต่อๆไปที่เราต้องทำค่ะ
ดีเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วเราอยู่กับมันได้ เราก็จะสามารถอยู่ได้เรื่อยๆไป แล้วก็ไม่มีความรู้สึกแย่เลย เพราะพี่ว่าเมื่อใดก็ตามที่อะไรก็ตามไม่ไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วความรู้สึกแย่มันเข้ามา มันเป็นการทำให้จิตใจเราร่างกายเรามันมันเพลียมันเศร้าโดยที่เราไม่จำเป็นดีที่เราได้มีโอกาสฝึกแบบนี้ งั้นพี่ถามต่อเลยว่ามิ้นเตรียมสำหรับปารีสหรือยังครับ
ก็เตรียมแล้วค่ะ เตรียม เตรียมแล้วค่ะ
แล้วแล้วจะบินชั้นไหนครับ
อันนี้เนาะ อันนี้ อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ
<laughs>
ที่ปารีสไม่ต้องบินค่ะ เพราะว่าคนไทยเก็บตัวอยู่ฝรั่งเศสอยู่แล้วค่ะ ประหยัดไปได้เยอะค่ะ
อ๋อ โอเค ดีประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ ครีมเมื่อกี้พี่ได้ถามสาวๆเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ประทับใจที่สุดในโตเกียวเกมส์ของครีมเป็นเรื่องอะไรครับ
จริงๆ ถ้าสำหรับตัวคิมเองอ่ะ เป็นตอนที่ได้ลงไปแข่งในสนามค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ครับ
ที่แบบว่าเริ่มตีแบดมาอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเริ่มตีแบดอย่างจริงจังอะก็คือความฝันก็คืออยากมาโอลิมปิก อยากแข่งโอลิมปิกในนามทีมชาติไทย แล้วแบบวันเนี้ยความฝันมันเป็นจริงอะก่อนคืนก่อนแข่งก็แบบว่านอนแทบไม่หลับอะพี่ คือแรกก็ว่าจะไม่ตื่นเต้น แต่ว่าเอาจริงๆแล้วแม่งตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบเออวันเนี้ยเราได้ลงไปแข่งแล้ว
เนี่ยจะถามว่า เนี่ยเวลามันโคตรตื่นเต้นอย่างเงี้ยทำไงให้มันหลับอ่ะครีม
ทำอะไรให้มันหลับเหรอ คือถ้าหนูนะ หนูเผื่อเวลานอนก่อนนิดนึง เผื่อเผื่อนอนไม่หลับเลย <laughs> แล้วก็พอพอมันนอนไม่หลับมันก็จะแบบไม่ดึกมาก
เออเพราะพี่คิดไงพี่เห็นแบบอ่าพี่เห็นบ้านพักนักกีฬาแล้วพี่คิดในใจถ้าพี่ไปพี่คงตื่นเต้นชิบหายอ่ะคงแบบนอนไม่หลับทั้งคืนแล้วเอ๊ะเราจะกินยาไหมกินยาเดี๋ยวมันจะทำให้เรารวนไหมวันต่อไปนักกีฬาก็จะคิดยังไงวะแล้วแต่แล้วเพื่อนๆพี่บอกบอกว่านักกีฬาเขาไม่เครียดหรอกเขาไม่ตื่นเต้นพวกเขาชิลสบายๆเขาไม่ตื่นเต้นแต่ของครีมนี่คือตื่นเต้น
ค่ะของหนู พี่ต้องแก้ข่าวเลยนะ หนูว่าถามใครก็ตื่นเต้นทุกคน
อ๋อเหรอมิ้นตื่นเต้นไหม
<laughs> พี่ต้องแก้ข่าวให้พวกหนูด้วยนะ
อ่ะมิ้นหญิงตื่นเต้นไหม
อ้าวไม่เหรอ
ตื่นเต้นค่ะ อือ ตื่นเต้น <chuckles>
มิ้นตื่นเต้นไหม
หนูอาจจะเป็นส่วนน้อย หนูคือหนูนอนหลับทุกวันไม่ว่าก่อนแข่งหรืออะไรก็ตามแบบหนูหลับ
แต่ว่าหญิงก็นอนหลับนะคะแต่ว่าลงไปแข่งแค่ตื่นเต้นเฉย
เออสุดยอดพี่
ๆ
เออนะครับนะอ่าถามนิดนึงว่าถามนิดนึงอ่าครีมงานผู้ชายดีไหมครับที่ที่ค่ายนักกีอ่าหมายถึงว่าที่ที่หมู่บ้านนักกีฬาครับ
เนาะอ่าถ้างั้นหนูหนักแล้ว อ๋อ คือก็แบบว่าก็ก็ดีค่ะ คือไปในโรงอาหารก็คือหลากหลายหลากหลาย <laughs> แบบว่ามีหลายแบบแล้วแบบที่สำคัญคือเขาแบบเป็นนักกีฬาไงพี่พอเป็นนักกีฬาปุ๊บเขาก็จะดูแลตัวเอง พอดูแลตัวเองเขาก็จะแบบก็ดีทุกอย่าง
เออ
ถูกต้องไหมคะพี่มิ้นกับพี่หญิง
เออ
แต่เราเราอยู่
โยนแล้วโยน
ค่อนข้างค่อนข้างเขาเรียกในโซนไหนอะโซนโซนแอฟริกาเนี่ยเนาะ
โซนแอฟริกามันยังไงโซนแอฟริกาโซนแอฟริกาเขาจะใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษถูกไหมครับหมายถึงว่าตัวหัวใหญ่แล้วก็ตัวร่างเขาจะใหญ่ถูกไหมมิ้น
เหรอเหรอ
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่ไหมครับ
รูปร่างก็จะใหญ่ค่ะ
เออนะครับใหญ่ไปหมดเลยครับคนแอฟริกาเนี่ยของหญิงนะครับเอ่อชอบชอบโซนไหนครับ
โซนยุโรปค่ะ
อ่าโซนยุโรปคิดคิดเยอะนิดนึงพี่นะเห็นนักกีฬาพี่เห็นนักกีฬากระโดดน้ำอย่างทอมเดลี่เนี่ยเดลี่เนี่ยประมาณเนี้ยพี่ก็จินตนาการว่าในโรงอาหารเนี่ยเขาน่าจะถอดเสื้อเดินกินข้าวเขาถอดเสื้อกันไหมครับน้องครีม
พี่พี่ถ้าพี่ไปโรงอาหารแล้วพี่ต้องการคนถอดเสื้อพี่ไปที่ค่ะพี่ต้องไปที่จิม
อ่า
<laughs>
ไหนเล่าสิในในในยิมเนี่ย
เออจ้า จริงๆเปล่าคือเราก็ไม่ได้ต้องแบบไปดูอะไรค่ะคือหนูว่า
ครีมแวะไปที่ยิม และและและ
นี่
ไปทุกเช้า
เออ อ่าไปดูอะไรอ่ะ
แต่หนูไม่ได้ไปดูเขานะหนูไปออกกำลังกายค่ะพี่ไม่
อ่า
<laughs> ไม่ได้ไปดูหนูไปแบบยกเวทกับแบบไปวิ่งค่ะ
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า confirm ว่าเขาถอดเสื้อออกกำลังกายกันถูกไหม
มีบ้างมีบ้างค่ะแซวแซว
เออนะครับโทษทีโทษทีวกไปเรื่องผู้ชายนิดนึงส่วนตัวมากครับตอนนี้กลับมาเรื่องโอลิมปิกหน่อยนะครับเรามีโพยอยู่ครับตอนนี้สาวๆมีข้อความซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั้งสามคนแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเรื่องของใครนะครับข้อที่หนึ่งใครที่มีกิจกรรมแก้เบื่อระหว่างกักตัวเป็นการวิ่งวันละสิบกิโลทุกวันเดี๋ยวพี่ขอทายเอ่อเป็นเมื่อกี้ครีมบอกว่าครีมออกกำลังกายพี่ขอทายว่าเป็นเป็นครีมใช่ไหมครับใช่ไหมครีม
ไม่ใช่ ไม่ใช่วิ่งแน่นอนเพราะแบบทุกคนรู้โค้ชรู้เพื่อนรู้ว่าหนูไม่ชอบวิ่งสุดๆแต่ว่าถ้าแบบเดินในหมู่บ้านสิบกิโลเนี่ยใช่เพราะว่าแบบตึกไทยอ่ะไกลมากจากทุกที่
เหรอคือตึกของเราคือยังไงมันมันมันกี่มันมันมันห่างจากทุกห่างจากทุกอย่างไปเลยเหรอฮะ
ห่างจากทุกที่ก็คือแค่ไปโรงอาหารก็คือไกลแล้วค่ะประมาณแบบห้าห้าถึงแบบเกือบสิบนาทีอะค่ะแล้วจากโรงอาหารไปยิมก็ประมาณห้าแต่ถ้าจากโรงอาหารไปที่ท่ารถของหนูอะแบดมินตันนะคะคือท่ารถมันจะมีหนึ่งถึงแบบสามสิบกว่าคือแบดมินตันอยู่สามสิบอะค่ะพี่คือแบบสุดทางสุดทางรักเลยอะพี่
ฮะ โอ้โห โอ้โห
<laughs> หนูต้องเดินอย่างนั้นทุกวันอะ
<laughs> ไกลนิดนึงนะอ่ะตกลงตกลงใครวิ่งวันละสิบกิโลทุกวันครับมิ้นท์หรือว่าหญิงครับหญิง
จริงค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ทุกวันนะ
นี่คุณ
โอ้โห
คะ <chuckles>
เดี๋ยวก่อนนะนี่คุณไปแข่งแข่งในฐานะทีมชาติไทยพี่ว่าก็โคตรเหนื่อยแล้วนะฮะไหนจะความเครียดไหนจะอะไรคุณยังวิ่งอีกสิบกิโลคือยังไงเล่าสิหญิง
ก็อยู่ในห้องมันเบื่อค่ะ มัน มันเวลาว่างเยอะมาก ก็เลยแบบว่าลองวิ่งดูอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็วิ่งประจำอยู่แล้วค่ะ มีวันหนึ่งวิ่งไป ยี่สิบเอ็ด กิโลวันเดียว
ฮาฟมาราธอนเฮ้ย ทุกคนครับเธอไปฮาฟมาราธอนที่โตเกียวครับ
แต่ว่า <chuckles> ฮาล์ฟใน ในห้องกักตัวนี่แหละค่ะ
สุดสุดสุดมากอ่ะต่อมาครับใครที่กินอะไรวะซูชิ เห็ดชิทาเกะจนเกือบจบทัวร์นาเมนต์แล้วถึงค้นพบว่ามีห้องอาหารลับที่มีเนื้อวากิวกับอาหารดีๆของญี่ปุ่นเสิร์ฟเต็มไปหมด เรื่องกินอ่ะพี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าครีมอีกแน่นอนน่าจะเป็นครีม ครีมใช่ไหม
หนูอีกแล้วเหรอคะพี่ไม่ใช่
ใช่ป่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่หนูไม่ใช่มันมันมีประโยชน์เกินไปแล้วเห็ดชิทาเกะอะพี่
อ๋อโอเค รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> มิ้นหรือเปล่ามิ้นเหรอ
พี่เน่งค่ะ
อ๋อ ไหนเล่าซิมิ้นทำไมถึงไปหลงกินเห็ดชิตาเกะมาหลายวัน
มิ้นเป็นคนชอบทานมากชอบทานทุกอย่างเนี้ยพอไปถึงหมู่บ้านมิ้นก็พุ่งตรงไปที่แบบเอ่อ เอ่อโซนอาหารญี่ปุ่น แล้วคือสิ่งที่เราเจอคือซูชิแต่แบบมีซูชิเห็ด ซูชิกุ้งแต่เป็นของสุกนะ นากิผักดอง
อ่ะ
อุด้งอุด้งที่มีเส้นกับน้ำคือแบบ ในสิ่งที่เราคิดไว้เราคิดไว้ว่าน่าจะมี ที่แบบ portion เล็กๆเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้เลยอ่ะ แล้ว พอดีทีมฝรั่งเศสบอกว่าเนี่ยยูมันมีแบบมันมี food court อีกอันนึงอยู่ที่ตึกตรงฟิตเนสข้างๆฟิตเนสอะค่ะพอเข้าไปถึงก็เป็น
เออ
food court เล็กๆเนาะแต่ว่าแบบโหเปี่ยมด้วยคุณภาพคือเขาเอานำวัตถุดิบดีๆของญี่ปุ่นแบบองุ่น เนื้อ ของดีๆของเขามาเอ่อมะเขือเทศดีๆอย่างเงี้ยค่ะมาแบบมาทำเป็นอาหารเสิร์ฟ เป็นแบบ ญี่ปุ่นจริงๆ
โอ้ซึ่งกว่าเราจะรู้ก็คือวันสุดท้ายอะไรประมาณนี้ป่ะ
ก็ท้ายๆแล้วค่ะ
เออนะครับแต่ก็ดีที่อย่างนั้นเราก็ได้รู้นะครับเนาะอย่างนั้นเราก็ได้ไปถึงนะครับต่อมาครับ ใครที่ เอ่อพลาดหนัก กว่าอ๋อมีคนมีคนพลาดหนักกว่าครับเพราะเคยเข้าไปในห้องอาหารลับนั้นแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีของดีซ่อนอยู่เดินออกซะงั้นใครครับ ครีม ครีม
หนูเอง
เล่าสิครับยังไง
ตัวเอง คือ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นห้องอาหาร
ค่ะคือที่หนักกว่าพี่มิ้นท์อะคือพี่มิ้นเขายังรู้ไงคือหนูอะเข้าไปแล้วคือหนูอย่างที่บอกว่าหนูเข้าจิมทุกวันใช่ปะคะหนูก็ไปตั้งแต่วันแรกๆเลยแต่ว่าเหมือนมื้อนั้นที่หนูไปมันคงเป็นมื้อเช้ามั้งคะหนูก็เข้าไปดูเข้าไปกินแล้วด้วยแต่คืออาหารนะมันก็จะเป็นแบบปกติแต่แค่ประเภทมันน้อยกว่าห้องอาหารใหญ่เฉยๆหนูก็เออกินแล้วก็ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวก็ไม่มีอะไรนี่นาอย่างเงี้ยก็เลยพลาดเลย
อ่า เออ เออ อ่า
พอพี่มิ้นบอกอ่ะหนูก็บอ้กว่ามันขอกลับไปใหม่ได้ไหมขอไปกินบาร์คิวก่อน
โอ <laughs> แต่
<laughs>
คือได้กินแต่ไม่รู้ว่ามันมีของดีๆซ่อนอยู่ในนั้นเพราะรู้สึกว่าด้วยด้วยไซส์ของห้องอาจจะแบบเป็นโรงเล็กๆสู้ไปโรงใหญ่ดีกว่าใช่ไหมใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับต่อมาใครที่เป็นแชมป์นักช็อปช็อปของฝากโอลิมปิกกลับมาบ้านถึงสามโอ้โหอันนี้มันเยอะมากนะสามลังอ่ะใครมันจะไปช็อปเยอะขนาดนั้นเอ่อแต่แต่พี่ว่าพี่รู้พี่มั่นใจเลยว่าเป็นมิ้นท์แน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคือว่ามันมีเหตุให้ช็อปที่มันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเข้าไปช็อปถึงสามลังคือแบบมันคงเป็นแบบเป็นโชคชะตาที่ทำให้หนูต้องต้องช็อปเยอะเพราะว่าไปวันแรกคือของในร้านแบบหมดหมดเลยอ่ะคือเราไปแบบเราเห็นในภาพในอินสตาแกรมใช่ไหมคะที่แบบมีของวางเต็มอ่ะอันนั้นคือแบบไม่ใช่พี่ใน
เย้
shelf แบบโล่งหมดเลยแล้วคือหนูเดินไปถึงก็แบบมีเสื้อไซส์แบบ สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะแล้วในความรู้สึกตอนนั้นคือแบบไม่ได้ละมันก็มันต้องมีถือแบบถ้าเขาจะไม่เอาของมาเติมคือ สอง เอ็กซ์ แอล ใส่เป็นเสื้อนอนก็ยังได้อย่างเงี้ยซื้อซื้อซื้อแล้วเราก็แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาของมาเติมอ่ะเราก็ไปอีกวันต่อมาอย่างเงี้ยมันก็มีเสื้อไซส์เล็กลงมาที่ เอ็กซ์ แอล เราก็แบบเฮ้ยมันเล็กลงซื้อแล้วหนูก็เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนหนูได้ไซส์ S อย่างเงี้ยค่ะคือแบบมันก็แบบเยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดแบบพวงกุญแจขี่ม้านักกีฬาคนอื่นหาไม่เจอก็คืออยู่กันหมดเลยอะเพราะว่าก็เลยลึกที่สุดที่สุดแล้วก็ดึงปื๊ดออกมาหมดเลยอะ
โอ้ยตายแล้วเห็นภาพเลย
เพื่อนเพื่อนนักกีฬาที่ไทยนะคะหนูว่าเขาคงอยากได้กันมาก
อืมแล้วแล้วหญิงได้เข้าไปช็อปด้วยไหมหญิง
ก็เข้าไปช็อปค่ะ
หญิงกับ หญิงซื้ออะไรฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อซื้อเสื้อค่ะไปฝากอ่าผู้ใหญ่ที่เมืองไทยค่ะก็เหมือนเหมือนเหมือนที่มิ้นว่าเลยอ่ะคือแบบไปวันแรกอะมีของเต็มเลยแต่หญิงไม่ไม่ซื้อเลยนะไม่ซื้อเลยแล้วแบบรอรอรอวันต่อไปต่อไปเฮ้ยของมันหมดไซส์มันหมดแล้วทีหลังอะแล้วเราก็รีบซื้อเลยใช่กระเป๋ากระเป๋าเกือบใส่ไม่ได้เลยค่ะ
เออ เออ เออเออครีมล่ะซื้ออะไรบ้างคะ
โอ้ เอาจริงๆนะ หนูอ่ะเพิ่งรู้วันนี้นี่แหละ แสดงว่าเจอตัวแล้วพี่มินนี่เองสามลังเนี่ย เพราะว่าหนูไปอ่ะไม่ไม่เคยมีเลย จนแบบ คือแบบไม่เกลี้ยงเกลี้ยงตลอด
สามลังเลยอะ
เกลี้ยงหลายรอบมาก ก็สามลังแล้วหนูก็เลยแบบ พี่มินนี่แหละ ต้องใช้พี่มินแน่ๆ แล้วคือหนูก็อ่ะเหลือแค่ไหนก็เอาวะ แล้วคือหนูฝืนด้วยไง พี่มินเขาไม่ฝืนอ่ะหนูแบบอ้าวใหญ่ก็เอาวะ
เออ โอ้ยตายละวันนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสามลังเป็นของมิ้นนะครับใครที่เป็นนักกีฬามิตรภาพนะครับได้พินจากชาวต่างชาติเยอะที่สุดในสามคนนี้
นั่นแหละค่ะ
ใครครับ
ใครอ่ะพี่แรกกันวะแล้วถ้างั้นหนูแล้วแหละ
น่าจะครีม หนูเดาหรือว่าครีม
ถ้างั้นหนูแล้วแหละ
ที่
แต่ว่าคือต้องเท้าความอย่างนี้ คือโอลิมปิกเนี้ยมันเป็นโอลิมปิกครั้งแรกของหนู แล้วแบบหนูอะตื่นเต้นมากค่ะ กับกับทุกๆอย่างตั้งแต่ไปถึงกับทุกๆอย่างคือหนู enjoy หมด เพราะฉะนั้นทุกกิจกรรมหนูแบบเล่นหมดซัดเกลี้ยง มีเอามาให้พี่ดูด้วยค่ะ
เดี๋ยวดูสิฮะ
พี่ต้องนับเอาเองนะ อุ๊ย ปึ๊บ เป็นอย่างเงี้ย
ว้าวใกล้ๆหน่อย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 โอ้
เป็นอย่างเงี้ย
เยอะมากอ่ะ ว้าว
ใช่ แล้วแบบคือหนูก็เล่นหมด มีอีก มีอีก อันนี้คือของแบบญี่ปุ่นเขาให้มาเป็นกล่องเลยอะ
โหยังไม่หมด
ห้องมันอยู่ตรงโรงอาหารพี่ๆทุกคน
ใช่ใช่อันนี้
แล้วแบบหนูไปเล่นเกม
มันคืออะไรอะครับ
ไปได้มา
แล้วแบบต้องทำแต้มให้ครบอุ้ย
เลิศอ่ะ
ก็เป็นแบบตุ๊กตาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น limited ค่ะ
เออ
ใช่
เท่าที่พี่สัมภาษณ์นักกีฬาหลายๆคนในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนก็โฟกัสมากเรื่องเรื่องการแข่งขันมีน้องครีมนี่แหละไปเที่ยวไปเที่ยวเลยจริงๆผมเห็นแล้วแบบ ที่สุดแล้วล่ะไม่มีใครชิลชิลเหมือนเหมือนไป
<laughs> ไม่
music festival อ่ะน้องครีมไปแบบโอ้ตื่นตาตื่นใจ
หนูอะหนูแบบเต็มที่ทั้งในสนามและนอกสนามไงพี่ คือหนูบอกแล้วว่าแบบมันเป็นความฝันหนู หนูเลย enjoy ทุกอย่างเลย
คุ้มมาก คุ้มมากคุณครีมต่อมานะครับใคร อ่าใครในสามคนนี้ ที่มีหัวใจ อ๋อโทษทีในสามคนนี้มีคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วครับ นี่ ดูจากสามคนนี้มิ้นเป็นคนเดียวในสามคนนี้ที่มีแฟน <laughs> ถูกไหม ไม่ถูกครีมงั้นครีมมีแฟนแล้วเหรอครีม
โอ้
ไม่มี
ไม่มีอ้าวหญิงเหรอ
บอกว่า
หญิงเหรอ
เป็น ไม่ใช่แฟนค่ะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเสมอค่ะ <chuckles>
เป็นคำพูดที่โบราณมากหญิง อันนั้นคือดาราใช้เมื่อสิบปีที่แล้วหญิง อย่ามาเลย อย่ามาเลย
<chuckles>
นี่
จริงๆค่ะเขาคอยให้กำลังใจ
เพื่อน เพื่อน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 คนนี้รู้จักมานานหรือยังครับ สนิทกันมานานหรือยัง
ก็ เอ่อเป็นรุ่นพี่ค่ะเขาก็ตามจริงก็อยู่ในวงการกีฬามานานแล้วค่ะแต่เราเพิ่งเพิ่งจะคุยกับเขาจริงจังเมื่อสามสี่ปีที่แล้วค่ะก็ก็โอเคนะคะ <chuckles>
อ่ะดรีมเมื่อไหร่เมื่อครีมเมื่อไหร่ครีมจะมีแฟนคะ
ไม่ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เราจะให้ช่องทางในการติดต่อ เพื่อให้แฟนๆได้มีโอกาสไปติดตามผลงานของทั้งสามคนของหญิงเนี่ยเราสามารถไปดูได้ที่เพจอะไรหน้าอะไร ไอ จี อะไรบ้างครับคุณหญิงครับ
ก็ ไอ จี ของหญิงนะคะก็สุธาสินี underscore หญิงเก้าเก้าสี่ค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ของมิ้นท์ล่ะครับ
ของมิ้นก็ทั้ง Facebook ทั้งทาง ไอ จี นะคะ ชื่อมิ้นท์ชวตานนท์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วครับส่วนของครีมนะครับ
ของครีมเหรอคะก็ ไอ จี ครีม underscore บุษนันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอพูดปิดท้ายนิดนึงทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่าก็นี่แหละครับสามสาวสามสาวที่เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับไปเป็นส่วนหนึ่งของโอลิมปิกโตเกียวสองพันยี่สิบนะครับทั้งสามคนทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจฝึกซ้อมแล้วก็เหน็ดเหนื่อยเพื่อเชื่อเพื่อเพื่อชื่อเสียงและก็ความสุขของพี่น้องชาวไทยนะครับพี่วูดดี้เองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนประสบความสำเร็จกับกีฬาที่รักนะครับของแต่ละคนและโอลิมปิกครั้งหน้าที่บอกปารีสเราจะได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอนวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนจาก Woody Live ขอบคุณทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย